วันนี้เราจะมาอยู่ที่ดุสิตธานี
ใช่ครับผม Dusit thani Pattaya ใช่ไหมครับผม อันนี้ก็คือตรงสวนล็อบบี้นะฮะอีโรคุงครับ
มีที่
ใช่ครับผมมีสวนร่มรื่นเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีบริการนวดสปาต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมี ร้านเครื่องดื่มแล้วก็ช็อกโกแลตชื่อดังที่ฮีโร่คุงเป็นลูกค้าประจำอยู่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงโควิดนี้ไม่ได้มานานแล้วก็ทุกทีหน้าตู้จะอยู่ตรงนี้นะฮะวันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ไปอยู่ด้านข้างแทน
นี่คือคูแม่
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องอาหารใช่ไหมฮะที่เราทานอาหารเช้ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูรายอาหารกันนะฮะว่ามีรายอาหารอะไรกัน คราวนี้เราจะเอาซีวิวสวยๆหน่อยนะฮะ เพราะว่า
เช่น
ฮิโรคุงเพิ่งสอบเสร็จก็ให้เป็นของขวัญ
ฉลอง
ฮิโรคุงเลยนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะจะมา
นี่นะครับมีกีตาร์ตัวโปรดเลย
อ่านะฮะ นี่ครับมาพร้อมกับกีตาร์ตัวโปรดนะฮะ
มาอยู่มาสามปีแล้ว
ใช่ครับผม ฮ่า มาดูสิ่งนี้มาทีไรเราชอบนะ เพราะว่าอยู่ในทำเลทองเลยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปชุดปีเก้าศูนย์กันเลย
ใช่ครับผมที่แรกเราจะพักแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะฮะ แต่ว่าฮิโรคุงบอกมาดูสิตเนี่ยจะ ติดหาดเลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีคอร์ตเทนนิสด้วยนะฮะ อันนี้เป็นไงฮะ
เดี๋ยวน่าจะมีกองนะครับลอง
อ๋อกองมีนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้มานานแล้วเราก็ เก็บไปแล้วนะฮะ เก็บไปแล้วนะฮะ มีแต่แกรนด์เปียโนอยู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะบรรยากาศข้างในก็
อ่า นี่จะแกรนด์เปียโน
เรียบหรูนะฮะ และดูดีนะฮะ
ลองครั้งที่เราอยู่
สระว่ายน้ำกลางแจ้งนะฮะ ก็ติดหาดอยู่นะฮะ โอเคครับผม
นี่คือการที่ไม่มีมาตรฐาน
มา แน่นอนครับ ลากูนพูลกับบีชนะ แล้วก็มี เบย์รีสอร์ทนะครับ อันนี้นะฮะ เป็นหน้าวิวเห็นวิวทะเลที่สวยงามนะ
เล่
อันนี้ครับผม สวยงามมากนะฮะ
เย็นๆเราจะออกมาเดินแบบ
พัทยา มากี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อ
ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น
โอเคครับผม เฮ้ย เราอยู่ สี่ศูนย์สองหรือเปล่าลูก ใช่ไหมฮะ
สี่ศูนย์สี่สองสอง
สี่ศูนย์สอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ คุณพ่อก็ไม่ได้
คืออันนี้คือเพลงประจำฮีโร่คุงนะครับตอนโควิดติ่งติ่งติ่ง
ติ้งติ้งติงอ่านะครับ
ติ่ง
ถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่า ห้องเราคราวนี้เป็นยังไงบ้างนะ ไปดูกันนะฮะ ไปลุ้นกันนะ
ขออนุญาตครับพ่อ
จ๋า เอาเลยครับ ถึงแล้ว ผมพี่ลูกคุณครับ นิ่งนองเลยฮะ กด กดเลยฮะ กดเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้คือ สี่ศูนย์สอง คือห้องเรานะ โอเคครับเอาละคุณแม่รอต้อนรับเลยนะครับ
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห นี่ครับผม พี่ลูกคุณครับ ถอดรองเท้าก่อนก็ได้นะครับ แหม โอ้โห พี่ลูกคุณครับ ต้องบอกก่อนว่าวิวทะเลนี่สดชื่นเลยนะฮะฮิโรคุงครับหลังจากที่เมื่อกี้เราไปลุยอ่าเทอร์มินอลมาใช่ไหมลูก
ฮารุฮา ช่วยแม่นอน
ใช่ครับผมอ้าวนะครับฮิโรคุงโอ้โห ฮิโรคุงครับ ต้องบอกก่อนว่านี่นะฮะไอแดดร้อนระอุเลยนะฮะแต่ว่า
แต่จริงๆสวยมาก
เห็นโอ้โหสวยมากเลยนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยฮิโรคุงจะรู้เลยว่าสวยขนาดไหนฮะ อันนี้คือหนึ่งในสระว่ายน้ำไม่เป็นไรครับอันนี้ในสระว่ายน้ำกลางแจ้งนะฮะแล้วก็จะมี
มีป๊อปคอร์นอยู่ด้วยครับผม
kids club ด้วยนะฮะ
เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ
ว้าว ฮิโรคุงครับ หายเหนื่อยไหมลูกอ่ะฮิโรคุงครับขอขอสักภาพหนึ่งครับ
ไปเลย
โอ้โหวันนี้นะฮะ อ่ะฮิโรคุงไปดูภายในนี่ครับผมไป ว่าคราวนี้เนี่ยมียังไงบ้างนะ อ๋อนี่ยังบอกก่อนนะฮะว่าตกแต่งนี่ก็ แฝงไว้ด้วยความเป็นไทยนะฮะ ฮิโรคุงมาที่นี่
ดูสิแน่นอนครับไทยอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเคปดารา ดุสิตนะฮะฮอลิเดย์อินแล้วก็ตรงเขาพระตำหนักฮิโรคุงเคยไปพักที่ไหนนะฮะ
นั่นนะครับมีผู้หญิง เอ่อหยุดก่อนนะครับ
อืม ไม่เป็นไรครับฮิโรคุงจำไม่ได้นะฮะ
แต่ผมจำได้นะครับ
โอเค
เอ่อ
Royal
เรายัง
Royal Cliff นะครับอ่าฮิโรคุงครับถ่ายรูปหน่อยนะฮะเก็บภาพนะครับฮิโรคุงชอบ
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปว่ายน้ำที่ทะเลกันครับ
ฮิโรคุงชอบตรงไหนที่สุดที่ครับว่าในส่วนของห้องเนี่ยฮะฮิโรคุงชอบอะไรฮะ
อ่าขอดูก่อน
อ่าฮิโรคุงชอบอะไรที่สุดครับอ่ะ นี่บรรยากาศนะฮะมีโต๊ะทำงานนะฮะมีจุดนั่งชมนะ
เออ อ่างน้ำครับ
อ่ะฮิโรคุงชอบอ่างน้ำเหรอครับเราไปดูฮะ
ใช่ครับ
ไปดูซิฮิโรคุงพาไปดูซิ ว้าวต้องบอกก่อนนะฮะว่าภายในนี่ก็โอ้โหโอเคเลยนะฮะ
ชอบอ่างน้ำที่สุด
อ่าภายในนี้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะฮะ
มีโทรศัพท์มานะครับ
โอเคครับ เราจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดกี่คืนครับฮิโร่
สามคืนครับ
โอเคครับนะฮะ เราจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดสามคืนด้วยกันนะครับผม นี่นะฮะต้องบอกก่อนนะว่า ฮิโรคุงครับแปลกมากเลยนะถ้าเราเดินจากหน้าหาดตรงนี้ฮิโรคุงเลาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราปิดเทอมเออ
มันมันจะไปเชื่อมกับ
สำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับว่า
ใช่
เรามีเวลาสี่วันแต่ว่าเราพักแค่สามวันนะครับเพราะว่าวันสุดท้ายเราต้องกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็เอ่อเตรียมไปเรียนต่อนะครับ
ใช่ครับเนี่ยถ้าเราเดินเนี่ยเราเคยเดินอย่างนี้ไปเชื่อมไปตรงหน้าโรงแรมเคปดาราได้เลยนะ
ได้
ใช่นะครับ เรา ก็
คุณพ่อเชื่อไหมครับว่า
แวะเวียนพักไปเรื่อยนะฮะ
คุณพ่อเชื่อไหมครับว่าเดือนนี้ผมเคยไปอ่านข้อมูลมานะครับว่าจะมีแมงกะพรุนที่พัทยาและก็จันทบุรีนะ
อ๋อฮิโรคุงเคยบอกพ่อแล้วครับว่าแต่ว่าแต่ว่าเรายังไม่เห็นเลยนะฮะ
ที่พัทยาด้วยนะครับ ช่วงเอ่อพฤศจิกาธันวาครับ
ตอนนี้พัทยาเนี่ยฮะมีการปรับปรุงบูรณะต่างหากใหม่นะฮะฮิโรคุงสะอาดไหมฮะ
สามารถ
ใช่ครับผมเนี่ยมันจะมากว้างขึ้นนะฮะ
เมื่อเมื่อแต่ก่อนนะครับมีเด็กขยะปุนปุนปุน
ใช่ครับตอนนี้ก็มีการพัฒนาแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาเนี่ยทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันคืนสู่ธรรมชาติรวดเร็วใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะแต่เดี๋ยวตอนนี้ก็ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายนะฮะ เดี๋ยวก็จะกลับมาเหมือนเดิม
นี่ครับมีมีไหม
อ้าวไหนฮะนี่ตอนนี้ โอ้โห นี่นะฮะคุณแม่บอกเลยนะว่ามีแมสกับเจลให้ด้วยนะฮะ
ไม่ใช่มีแค่เจลนะโอ้ยเจลล้างมือครับ
โอเคครับไหนด้วยคิรุคงดูสิ
เป็นสิ่งที่ดี ผมขออ่านก่อนนะครับว่าคืออะไร
นี่นะฮะ โอเคครับให้เป็นชุดมาเลยนะฮะ เอาละฮะ
ซาโต้
เดี๋ยวเราต้องคงต้องหาทางไปว่ายน้ำนะฮะ แล้วก็จะมีตู้เย็นเป็นยังไงฮะตู้เย็นฮะคุณแม่ฮะ ตู้เย็นเป็นยังไงฮะ ตู้เย็นก็จะมี
มีมินิบาร์ให้หนึ่งเซตนะคะ
อ๋อ โอเคครับมีมินิบาร์หนึ่งเซตนี่ในตู้นี้ได้หมดเลยฮะเอ๊ะน้ำอันนี้มี
ใช่ค่ะมีขนม
ดื่มไปแล้วเหรอฮะ
ก็เขาดื่มไปเมื่อกี้
อ๋อ ยักษ์ดื่มไปแล้วโอเคครับโดยรวมๆห้องก็ น่าประทับใจเหมือนเคยนะครับนี่นะฮะภายในก็มีตู้เซฟนะฮะโอเคครับ อ่า
โอ้ที่พ่อได้เลยนะครับ
โอเคครับรวมๆก็ให้ดูเท่านี้นะฮะ
อันนี้ได้ไหมครับแม่
ได้ครับมินิบาร์ให้หนึ่งเซตครับ
ได้ครับ ได้หนึ่งเซตเอามีอัลมอนด์ให้นะครับ
โอเค ติง ติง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 
ฮีโร่คุงดีใจมีความสุขเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวไว้เราจะให้ชมจุดอื่นภายในโรงแรมต่อไปนะครับผมไว้แล้วชมกันนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับ ได้ไหม เดินไปข้างหลังไกลๆก่อนดิแล้วค่อยค่อยเดินมาข้างหน้าอีกทีนึงถอยหลังไปอ่ะเดินถอยหลังไปพร้อมนั่นอ่ะเออคุณก็ผจญภัยมากับคุณพ่อนะฮะ เลาะมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ
ใช่แต่ว่า ไม่เป็นไร
ใช่ครับผมเลาะมาเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าเราพักเคฟนะฮะมาเยอะมากเลยนะฮะหกครั้งนะฮะ แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้พักนะฮะ
โอ้มาครับ มาครับ
ไม่เป็นไรครับ มีโอ้โหหมาอยู่เยอะมากเลยฮะเห็นที่เราต้องหาทาง กระโดดลงไปที่หาดก่อนนะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อกระโดดไปให้ เดี๋ยวฮีโร่คุงมา
ไม่เอาไม่เอา
อ่าฮีโร่คุงก็จะโดดตามคุณพ่อลงมานะครับเพื่อหลีกเลี่ยงอุปสรรคนะฮะ เจ้าหมาหน้าหน้าตาดุดันนะฮะ ไปแล้วฮะตอนนี้ฮะ เรากำลังเดินมาที่ริมหาดกันนะฮะ ที่มีนักท่องเที่ยวเดินมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ บรรยากาศก็โอ้โหสวยงามมากเลยนะฮะพอยิ่งพระอาทิตย์ใกล้ลาลับเนี่ยฮะ นี่นะฮะ
เราจะตะลุยไปด้วยกันนะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวนี้หมาเยอะหน่อยนะฮะ นี่เราเข้าเขตของเคฟแล้วใช่ไหมลูก
ก็ต้องลงไปได้นะ ถ้าพักอยู่ แล้วก็คุยกัน
โอเคครับตรงนี้นะฮะถ้าหินคู่ตรงนี้เรารู้แล้วว่าเคฟนะฮะ
อืม
นี่นะฮะใกล้แล้วนะฮะ ใกล้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะรายละเอียดของเคฟก็หาอ่านได้ใน TripAdvisor ที่เราระบุไว้นะฮะ
คุณพ่อจ๋า
ชื่อเป็ดน้อยตัวที่หกนะฮะ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งในโรงแรมยอดนิยมริมหาดนะฮะ โอเคครับผม
ครับ
เรามาถึงแล้วนะฮะตอนนี้แต่ว่าเคฟนี่ต้องบอกก่อนว่า
มาเลย
กลุ่มเป้าหมายนี่จะเป็นวัยรุ่นสาวนะฮะ นี่ฮะเคฟที่อยู่ตะงานอยู่นี่ โอเคครับตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะ
ก็
มีเล่นฟุตบอลชายหาดกันด้วยนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
สนุกกันเลยนะฮะ เดินแทบจะไม่ได้ฮะทรายมันลึก ตรงนี้ตรงนี้มีการปรับหน้าทรายฮะ
ผมขออนุญาตเขียน เขียน
โอเคหยุดเขียนเลย สวยงามมากนะครับ
แล้วหยุดไว้ก่อนใจบางครับใจบาง
โอเคครับฮีโร่คุง ลุยกว่านี้ก็ได้นะลูก แต่ขึ้นตอนเย็นนะฮะช่วงน้ำขึ้นก็จะโถมแรงนะฮะวันนี้ขึ้นค่อนข้างแรง
แต่ว่ามันจะไม่มาถึงตรงนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวช่วงคืนนะฮะ เอาเลยครับลูก สนุกให้เต็มที่เลยลูก เอาเลยครับ เดินอีกนิดนึงก็ได้นะลูกถลกขากางเกงขึ้นเดินอีกนิดได้นะฮะ ในขณะที่เราพักผ่อนนะฮะมีอีกอีกสองสามชีวิตฮีโร่เป็นช่วงเวลาเริ่มทำมาหากินนะฮะ ที่เรือประมงฮะตังเกออกหาปลาแล้วนะ หาแล้วนะฮีโร่คุณครับ สนุกไหมลูก
เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะครับเก็บที่ไปก่อนนะครับ
ครับ เก็บ
ลึกของทะเล
เปลือกหอยนะฮะ อ่านะฮะโอเคนะฮะอ้าวฮีโร่คุณหล่นไปแล้วนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ลาลับขอบฟ้าของจริงแล้วนะ
เราจะรอให้พระอาทิตย์ลอยแล้วขอบฟ้าในโรงแรม
ตอนนี้เราอยู่หน้าหาดของเคปดารานะฮะ นะฮะตอนนี้เราจะมองเห็นตรง
นี่อะไรครับพ่อ
เขาขุดไว้ฮะตรงนั้นเห็นไหมฮะตรงที่เขียนว่าพัทยาซิตี้เนี่ยป้ายนะฮะก็จะเป็น
ครับ
ตรงเขาพระตำหนักนะฮะที่จริงเป็นจุดชมวิวนะฮะ แล้วก็ตรงอาคารสีน้ำตาลตรงนั้นนะฮะ
อ๋อที่เราไปตรงเซ็นทรัล
อ่าเซ็นทรัลนะใช่ครับแล้วก็เป็นฮิลตันนะครับข้างบน ตอนนี้พระอาทิตย์สวยงามมากนะฮีโร่
วกวนปะปนสับสนทุกคน
โอเคครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่าฮีโร่คุณครับไปเราเดินไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่มืดมากนะฮะ ตอนนี้บอกแล้วนะฮะว่าธรรมชาตินี่ งดงามจริงๆนะฮีโร่คุงก็สนุกนะฮะ เหนื่อยมานะฮะคุณพ่อติวกับฮีโร่คุงไปด้วยทำงานไปด้วยนะฮะ
เดินไปเรื่อยๆคุณพ่อครับหมาลงน้ำครับ
ปล่อยมันฮะเดี๋ยวเราไปละ เนี่ยมีพี่คนนั้นลงไปจับปลานะฮะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยที่น้ำลงนะฮะ
อ๋อตอนนั้นเราเพิ่งเดินไปตรงนั้นนี่ครับ
ถูกต้องครับตอนนี้ไม่เดินไม่ได้แล้วน้ำมันขึ้น
ไปแล้วก็ไป
ไปครับ โอเคครับไป เดี๋ยวเจอกันนะฮะเป็นอีกที่หนึ่งฮะที่อยู่ติดหาดนะฮะถัดจากเคปดารามางดงามนะฮะ ตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะฮะ ที่นี่มีโรงแรมติดหาดที่น่าสนใจเยอะนะฮะเพราะว่าคือเราเนี่ยอาศัยว่าเปลี่ยนไปเยอะที่สุดนะฮะถ้าที่จะเยอะได้นะฮะ เพราะว่าเราอยากให้ฮีโร่คุงได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะ
ไปต่อครับ
นะฮะไป สิ่งที่สำคัญก็คือโอกาสและประสบการณ์นะฮะไป
หมาครับหมา
ไปเรื่อยๆนะครับ คุณพ่ออยู่เคียงข้างไม่ต้องกลัวไป นะฮะไป เราเดินกันมาตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ลาลับขอบฟ้านะฮะตอนตอนนี้จะมิดแล้วนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับคุณพ่ออยู่นะไม่ต้องกังวลนะลูกนะ บางครั้งนะฮะหนังสือเล่มเดียวนะฮะ ก็ทำให้คนเราเนี่ย มีสมาธิแล้วก็มีความสุขได้นะฮะเนี่ยฮะเหมือนชาวต่างชาติท่านนี้ขอขออนุญาตที่ไปละเมิด กล่าวถึงนะฮะ
นี่หมาสองตัว
โอเคครับน้องหมานะครับ โอเคครับ
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำครับอย่างที่คุณพ่อบอกลูกไงฮะ
แต่หมาตรงตัวสีดำๆอ่ะครับ
อ๋อแน่แน่นอนครับบางทีก็จะมีบ้างนะฮะ สัญชาตญาณนะฮะคนเรา ไป
เรียกไหม
แล้วแต่ครับ
โอ้โห
นะครับ
นุกครับนุก
นุกโอเคไป รอบนี้ช็อกโกแลตสุดโปรดเปลี่ยนไปแล้วนะฮะกลายเป็นมาการองนะฮะ ใครจะกิน afternoon tea ก็ขอเชิญได้นะตอนนี้กลายเป็นมาการองนะฮะแล้วก็เป็นเบเกอรี่ขนมอบนะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะช็อกโกแลตสุดโปรดของฮิโรคุงตอนนี้ไม่ทำนะฮะเพราะช็อกโกแลตเนี่ยมันมันจะคงรูปไปได้ยากกว่าใช่ไหมฮะทุก เขาก็เลยไม่ทำนะฮะอันนี้ครับล็อบบี้ฮะสวยงามแบบไทยๆนะเรียบหรูแต่ดูดีไปเดี๋ยวเราจะเดินไปทานข้าวเย็นนะแล้วค่อยคุยกันใหม่ดีกว่าครับสวัสดีครับสวนนี้ไปออกนู่นครับ นี่นะฮะบริเวณสวนหน้าก็ยังเป็นสวนนะฮะ จัดตกแต่งนะฮะ นี่นะฮะงานภูมิทัศน์จัดสวนนะก็โอเคที่ลูกคุณจะถามอะไรคุณพ่อถามได้นะครับ ถามได้ลุงไม่เป็นไร
ไม่มีอะไร
โอเคครับเนี่ยงานภูมิทัศน์จัดสวนนะฮะ ก็จะคงไว้ซึ่งความเรียบแต่ว่ายังเห็นเป็นบรรยากาศเขียวนะฮะถูกไหมฮะ เนี่ยฮะดูเดี๋ยวฮะทำเลต้องบอกก่อนว่าดุสิตชนะใจเราตรงนี้นะฮะ เคฟเนี่ยโอเคนะฮะแต่ก็จะไปอีกทางหนึ่งนะจะไปตรงนาเกลือนะฮะ แล้วก็อ่าส่วน รอยัลคลิฟเนี่ยก็จะไปของเขาพระตำหนักนะแล้วก็ อินเตอร์คอนเนี่ยก็จะไปทางคอนทางนู้นนะ เราก็เลยหลงรักวงวงเวียนปาโลมาตรงนี้นะฮะไปไหนก็ใกล้นะฮะ นะฮะ
ไปที่ไหนก็ได้
ทีแรกเราจะเรียกแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์บนอ่าเทอร์มินอลนะฮะแต่ว่า มันไม่มีทะเลครับผม มันไม่มีทะเลฮะ
โอ้
นี่ฮะเราก็เลยต้องกลับมาที่ดุสิตนะฮะ นะฮะโอเคครับ
กลับมาหา มาหาเออโอเค
โอเค
กลับกลับมานะครับ
สนุกไหมลูกเดี๋ยวเราไปทานข้าวอีกครั้งนะครับ
โอเค
เราก็ให้ดูนะฮะถือว่าเป็นการ
ที่ทราลันดา
นี่นะฮะตัวอาคารนะฮะแล้วก็ลานจอดรถกว้างขวางนะฮะบอกตรงๆเลยนะฮะว่า เนี่ยเมื่อกี้สองพ่อลูกเนี่ยได้ใช้เวลาทำไงลูกออกกำลังแล้วก็ผจญภัยกันนะ เพราะในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องมีจุดที่เราต้องทำอย่างนี้กันหนึ่งครั้งใช่ไหมลูก วันนี้เราก็เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
มีฮะมีอีกฮะพรุ่งนี้ก็มีอีกฮะมีทุกวันนะฮะ
วันนี้เมื่อวันนี้ก็พัทยาชิฟาร์ม
ใช่ครับผมว่าฮิรุคุงชอบสัตว์นะฮะแล้วก็ธรรมชาติเราก็ไปฮะไปอย่างที่คุณพ่อบอกนะฮะ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรมากนะฮะ
เวลาสอบก็สอบเวลาเรียนก็เรียนเวลาพักผ่อนก็พัก
ใช่ครับ คุณพ่อสอนเสมอว่าเวลาเรียนต้องตั้งใจสอบต้องทำให้ได้จริง ไม่ใช่พ่อหวังคะแนนนะฮะแต่พ่อมันสะท้อนถึงความเข้าใจนะเพราะบางทีจำไปสอบก็ไม่ได้อะไรคุณพ่ออธิบายให้เข้าใจมากกว่าจะจำนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะ
ได้ครับผมเดี๋ยว ไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นะฮะวันนี้มาถึงมื้อเช้าแล้วนะครับผม
ดีครับครับ มื้อเช้า
ก็มีเมนูไข่นะฮะเขาบอกว่าไข่ของเขาเนี่ยเป็นไข่ออร์แกนิกเนี่ยนะฮะ
รู้สึกเรียน ออร์แกนิก
นี่นะฮะโอเคครับคุณภาพเลยนะฮะ
ออร์แกนิก
ไม่ได้บอกด้วยนะฮะว่าปริมาณอ่าสารอาหารเนี่ยเท่าไหร่นะฮะต่อกรัมนี่ก็เป็นเมนูไข่นะฮะที่เรารู้นะฮะ
เมนูไข่
นี่อ่าโอเคครับ
เราไปดูเมนูขนมปังครับ
นี่ฮะ แล้วก็นี่อันนี้เมนูอะไรเอ่ย อันนี้เป็น station นะฮะข้าวต้มนะฮะก็เขียนไปตามนั้นบอกเลยฮะนี่บอกเลยว่ามีหมูไก่แล้วก็มีปลานะฮะ โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นเมนูขนมอบใช่ไหมลูก ขนมอบต่างๆนะฮะแล้วก็มีคอนเฟกซีเรียลให้ด้วยนะฮะทานคู่กับผลไม้แห้งต่างๆนะฮะ โอเค
เก่งมาก
อันนี้ก็เป็นผลไม้นะฮะ มีผลไม้นะฮะ ก็มีเครื่องดื่มนะฮะเครื่องดื่มมีอะไรบ้างลูก ก็มีน้ำสับปะรดมีพันธุ์ต่างๆนะฮะ
ซาซิมิของโปรดผมเลยเนี่ยครับ
โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ยมาดูกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเบคอนนะครับแล้วก็ไส้กรอกหมูนะฮะ นะฮะ ก็มา
ตักเลยครับ
รายอาหารมีเยอะไหมฮะอ่ะยีลูกคงหยิบจานนะฮะแล้วก็จะ อ่าฮะแล้วก็มีติ่มซำนะครับบอกพี่ได้เลยนะยูเอายัวจานมาใส่ก่อน อ่าอันนี้อันนี้ก็มี potato โรตีด้วยนะครับเนี่ย potato โรตีด้วยนะฮะแล้วก็มีแพนเค้กอยู่บอกพี่นะฮะตอนนี้เราไม่ได้ทำเองนะฮะเราก็เลยต้องให้พี่ทำก็มีพวกสลัดนะฮะสลัดปลานะฮะ ก็ลายอาหารก็ เหมือนกับทุกครั้งที่มานะฮะ อันนี้พวก steam นะฮะพวกนึ่งต่างๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นแกงจืด
เราสั่งแพนเค้กอะครับ
โอเคครับคราวนี้พี่ทำให้ นี่นะฮะก็มีเมนูต่างๆรายอาหารมีไม่มากนะฮะแต่ก็เรียกว่าหลากหลายนะฮะ คราวนี้ช่วงโควิดนี้ก็จะมีบริการนะฮะ แต่ก่อนนี้แพนเค้กก็ทำเองตอนนี้ก็มีคนทำให้นะ โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูรสชาติกันนะลูกนะเอาลงรวมไปก่อนนะครับ
แพนเค้กมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปดูรสชาติกันนะอยู่ลองอ่าโรตีนี้ไหม อ่าทำจากมันฝรั่งเลยนะอย่าลืมเอา ketchup ไปด้วยนะครับ อ่า เอาไหมครับอ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันนะครับว่ามีอะไรทานบ้างนะครับ รวมๆจะเป็นอย่างนี้นะฮะตัวนี้เป็นไงฮีโร่
น่าจะอร่อยมาก
เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะครับแต่ว่าแน่นอนวัตถุดิบก็โอเคละ นะฮะเนี่ยสลัดก็ลำเลียงมาเพิ่มนะ ตอนนี้เลยเราก็แพนเค้กใส่ maple syrup นะฮะ ตอนเช้าๆก็ผักมีประโยชน์นะฮะไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกัน โดยรวมๆเราเอาอะไรไปไม่เยอะนะฮะเพราะมื้อเช้าบ้านเราเนี่ยข้อเสียคือเราทานไม่เยอะ <laughs> ทานแค่พอประคองนะฮะแต่มื้อเช้าเป็นมื้อจำเป็นใช่ไหมลูก
แต่จริงๆมื้อเช้าต้องกินเยอะที่สุด
อ่าแต่ไม่ได้นะฮะเพราะว่าคุณพ่อก็จะทานไม่เยอะ โอเคไอชอบนม โอเคคอนเฟกแต่ว่าเราไม่เอาเนี่ยผลไม้อบแห้ง
เอาได้ไหมครับ
ไม่เราอยู่เอาไปแล้วเอาแค่อันเดียวพออยู่อย่าไปเอาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวไปนั้นค่อยเอา เนี่ย butter จะมี Nutella ด้วยมี ยูดาวไหมล่ะ นี่มียูจะเอาอะไร อ่ะเอาอะไรเนี่ย passion fruit กับ mango อยู่จะเอาอะไรมีนมข้นหวาน เอาไหมไม่เอาเนาะ ก็ร้านอาหารเช้านะฮะนี่นะฮะเครื่องดื่มเฉพาะของดุสิตนะฮะ เป็นขิงผสมเลมอนนะเขาบอกว่าให้พลังงานตอนเช้านะรสชาติโอเคนะละเมียดดี
ของฮิโรคุงก็จะเป็นโอ
ที่
ปลาต้องโก
วัลตินนะครับ
ใช่ครับผม แต่เนื่องจากช่วงนี้มีโควิดนะฮะเขาก็จะบริการให้หมดนะฮะแล้วก็มีเมนูข้าวต้มนะเมนูไข่ เมนูข้าวนะฮะจุบจิ๋มมากนะ แล้วก็จะมีพวกพวกนึ่งต่างๆเมนูนึ่ง
เป็นติ่มซำนะคะ
ใช่ติ่มซำนะฮะแล้วก็มี
แล้วก็มี เอ่อก๋วยเตี๋ยวนะคะเส้น
ใช่ครับผม
ลูกกล้วย
ก๋วยเตี๋ยวปลา
ใช่ครับแล้วก็
ข้าวต้มนะคะ
เบเกอรี่ขนมอบนะฮะแล้วก็ผลไม้นะฮะ
อืมถูกครับ
โดย
เบคอนหนึ่ง
โดยรวมๆก็ ถือว่ายังอยู่ในมาตรฐานนะฮะรสชาติก็ เมื่อกี้ลองชิมไปบ้างแล้วนะฮะใช้ได้นะฮะ ทุกอย่างก็โอเคนะฮะมาตรฐานนะ
อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดต่อไปค่ะ
ถือว่า ใช่ครับถือว่าผ่านนะฮะ ขอบคุณครับ ครับ ฮีโร่คงค้นพบแล้วนะฮะว่า เบคอนที่นี่นะฮะ อร่อยมากๆเลยนะฮะ กรอบเลยนะฮะ ต้องบอกก่อนนะมือนี้ล้างแล้วนะฮะ ที่มันเหยียดตรงเนี่ยบางคนเขาว่าต้องใส่นมลงไปนะฮะเวลานั้นมันจะเหยียดซึ่งพ่อไม่รู้นะเพราะว่าไม่ใช่คนทำอาหาร แต่ว่าเบคอนอร่อยมากๆนะฮะและที่สำคัญคือตอนไปสั่งเนี่ยเชฟถามนะฮะและเชฟให้คำชมว่า handsome boy นะฮะก็เลยขำๆยามเช้านะครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ฮะบรรยากาศยามเช้าอยู่คุงครับ
ได้หรอกกล้า
โอเคครับอันนี้เราอยู่ข้างๆนี่ก็คือสวนสวยนะฮะแล้วก็ห้องจัดเลี้ยงนะฮะนภาลัยนะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศก็เมื่อคืนนี้ยังมีกิจกรรมของว่าพวก เอ็ม บีเอใช่ไหมครับลูก
ขอเสียงมาเลย
อ่า เอ็ม บี เอ ก็มากัน นะฮะถ้าใครเรียนการตลาดใครเรียนอะไรก็จะทราบนะ
ไม่ใช่ เอ็นบี เอ นะ
เอ็ม บี เอ นะฮะนี่นะฮะเป็นนภาลัยนะฮะ
การตลาด
ก็แยกเป็นโซน A โซน
การตลาด
B นะฮะนี่ฮะคือความกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะนี่นะฮะ
มีอะไร
แล้วก็ความครบครันนะฮะตามสไตล์โรงแรมชั้นนำนะฮะ
ค่อย
อันนี้ก็มีวันนี้มีตรงส่วนนั้นมีการจัด
เอ
จำหน่ายสินค้าพื้นเมืองด้วยนะฮะ
เอ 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 เอ
โอเคครับ
เอนะ
นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปเลยฮีโร่ไปออกตรงนู้นใกล้กว่าฮะไป
ว่า
โอเคครับไป แถวนี้มัน ตอนนี้แดดแรงนะฮะ แต่บรรยากาศจะเห็นนะฮะงดงามมากเลยนะฮะ ระวังกิ่งไม้นะฮะ
อันนี้ไก่หุ่นเยอะเลย
ต้นลีลาวดีนะฮะหรือต้นลั่นทมนะฮะ นี่ฮะฮีโร่คุงครับมีปลาเล็กปลาน้อยเลยนะฮะ งดงามร่มรื่นนะรีบ
ไปดูเลยครับแรงครับ
ว้าวมีสวนสวยนี่แทรกอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะไปแดดแรงนะฮะไปฮีโร่คุงครับไป อ่านะฮะนี่เราก็เดินมาทางนี้แล้วนะฮะ
เพราะว่า เมื่อวานเราได้ไปให้อาหารสัตว์ที่ พัทยา
อ่าเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าที่ผนังกระจกเนี่ยวันนี้มีการมามีออกร้านจำหน่ายของนะฮะ
ขอนำค่ะ
อ่าโอเคครับ ร่มรื่นมากเลยนะฮะมี
เดินเป็นรัว
ท้องทะเลสลับกับสีเขียวอยู่ทั้ง
เราลองดูไหมครับเดินเป็นหลุม
อ่ะตรงนั้นได้ครับก็จะเข้าไปด้านในนั่นเองอ่ะไปดูกัน นี่นะฮะ ในผนังกระจกนี่ก็จะมีเสื้อผ้าจำหน่ายอยู่นะฮะ นี่นะฮะจำหน่ายเสื้อผ้าอยู่ด้านในนะฮะ เดินไปหลุบแต่ว่าตรงนั้นจะเป็นใบไม้นะฮะไปเดี๋ยวจะคันเหรอ
อยู่แค่นั้น
นี่นะฮะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะไปคิดขับกันนะฮะแล้วก็จะไปฟิตเนสกัน
ไม่ได้ไปเรื่องของเล่นหรอกครับแต่ผมจะไปเล่นเกม
อ่าโอเคครับนะไป เดี๋ยวเราจะออกไปคิดขับกันนะครับ
แล้วก็ไปฟิตเนส
อ่านี่ฮะนี่มีร้านจำหน่ายฮะมียูนิคอร์นด้วยใช่ไหมลูก
ก็จะไปฟิตเนส
อ่าโอเคครับเปิดเลยนะลูกนะ นี่
เข้าไปเลย
โอเคครับผม มีงานจำหน่ายต่างๆให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมี งานสร้อยงานประดับด้วยนะฮะนี่ฮะ ขนมของกินลูกชุบก็มี
ไปฟิตเนสกันครับ
โอเคฮะนี่ฮะมีงานประดับฝีมือด้วยนะฮะ เด็กสาวๆมาน่าจะโดนใจอ่านะฮะ
ไปฟิตเนสกันครับ
นี่ก็ทางไปห้องพักเราแล้วนะฮะ นี่ฮะมี
โอ้ทะเลอันกว้างไพศาล
อ้าวมีพี่เอาแว่นมาจำหน่ายเลยนะฮะน่าจะเป็นแว่นหรือเปล่า
ส่วนอันนี้เป็นห้องของเรา
อันนี้คือ เป็นจุดชมวิวนะฮะ
ห้องห้องของเราได้มีมา
อ่าโอเคไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรายังอยู่อีกหลายคืนนะฮะ นี่นะฮะคือความงดงามธรรมชาติที่มองผ่าน อ่าระนาดนะเดี๋ยวเราอ้อมไปนะฮะเพราะทุกอย่างของดนตรีไทยนี่เป็นของมีครูนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะนี่คือความงดงามนะฮะ อ๋อขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่คิดขับกันนะครับ นี่นะฮะลงมาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปคิดกลับก่อนนะครับ
สระ สระว่ายน้ำนี่มีชื่อด้วยนะฮะว่าชบาปูนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปที่ฟิตเนสที่เราลอง
อ่าโอเคครับแต่ว่าตอนนี้ว่ายนี่น่าจะเป็นคุณพ่อก็น่าจะเป็นอ่าเหมือนบ่อต้มนะฮะเพราะว่าร้อนมากเลยนะฮะ นี่นะฮะห้องนี้ก็จะติดอยู่ โซนนี้นี่ก็จะติดอยู่ตรงใกล้ๆสระสบานะฮะ
เป็นปืนเป็น นาตาลา รีบวิ่งก่อนนะครับ
เอาละฮะอาณาจักรของเด็กๆนะฮะไป
ผมจะไปเล่น
เอาละ
เกม PlayStation
โอ้ PlayStation นี่ต้องต้องเล่นกับคุณพ่อสิ โอเคครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูที่คิดขับกันครับผม บรรยากาศโดยรอบในคิดขับนะครับ
เอาเล่น หน่อยได้ไหม
ได้หมดเลยลูกแล้วอยู่ใส่ห้องไปเขาก็จะรู้ เป็นไงลูก
เล่นเกมฟุตบอลแข่งกับพ่อนะ
เล่น PlayStation นะฮะ โอ้โห ลูกากูฟาวอีกแล้วนะครับโอ้โห นี่ฮะเป็นภาพที่วาร์ดี้ยิงยิงนะฮะ โอ้ เข้าไหมครับ เดเคอาร์ อืมเฉียดไปนิดเดียวฮะ สนุกสนุกนะฮะใน Kids Club ตอนนี้ Kids Club นี่เราจองแล้วนะฮะ ว่าน้องๆไปกันหมดแล้วนะ